อ่าสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Roblox AssMax นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Map Weapon Fighting Simulator อันนี้คือให้เราเลือกดาบแล้วเนี่ย Frozen Sword ดาบน้ำแข็ง อุ้ยมีคำว่า King นี่แบบเจ๋งดี ผมชอบผมชอบจัดไปทำไมเพลงมันจีนขนาดนี้วะเนี่ย ปิดปิดปิดเลย โอ้โห เสียงเพลงระทมใจ เหมือนว่าจะใส่ดาบได้สี่เล่มนะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ผมมีเล่มเดียว เอ่อ มันให้วิ่งไปที่หุ่นไม้นะเพื่อทำการโจมตีเหรอ โอ้โหเป็นไง นี่ โอ้โห Master Sword ปล่อยให้ดาบลอยไปตีนะครับสบายมาก มันเหมือนแบบเกมจอมยุทธกำลังภายในจีนอะไรเงี้ย ดาบเขาลอยไปตีนะครับ งั้นผมคิดว่าเราควรที่จะทำตามคำสอนของอาจารย์ก่อนแล้วกัน <laughs> แล้วมันได้ทีละหนึ่งเนี่ยนะ เออไม่เป็นไร เรามีความอดทนอยู่แล้วครับ ค่อยๆตีไป อ่า ตีไป ตีกับหุ่นไม้ไปเรื่อยอย่างนี้แหละนะ เพื่อเก็บตังค์เอาทำไม <laughs> ทำไมต้องเปลี่ยนมาตีอันนี้อยากได้ดาบเพิ่มอ่ะ เอาคือแบบง่ายๆให้มันเต็มสี่เล่มก่อนตอนนี้ไปใช้เล่มเดียวมันเหมือนมันต่อให้อ่ะ ผมว่าถ้าเป็นหุ่นไม้สีดำกับสีทองนี่น่าจะตียากครับ แต่ตอนนี้คือมันให้ผมตีหุ่นไม้กากากอย่างเดียวเลยอ่ะ เหมือนว่าจะให้เราไปสุ่มเลยครับ โอ้โห เรามีหกสิบเหรียญมันก็ให้เรามาสุ่มเลยนะครับ เรียกว่าหกสิบเพชรเหรอ เรียกว่าหกสิบอัญมณีแล้วกัน อ่า สุ่มได้หนึ่งครั้งนะครับ จัดไป Frozen Sword ก็คือเป็นดาบอีกเล่มหนึ่งที่ให้เราเลือกนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นกระดานภารกิจมั้ง ให้เรารับภารกิจ อ่า จัดไป รับภารกิจมาแล้วครับ ภารกิจที่ให้เราทำนั้นก็คือทำลายเป้าซ้อมที่เป็นหินนะ iron นี่คือเหล็กใช่ปะ <laughs> iron คือเหล็กนี่หว่าไม่ทำลายเป้าซ้อม iron นะครับ เฮ้ยผมมีสองอันแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ เป็นไงกำลังภายใน โอ้โห <laughs> สุดยอดกำลังภายใน มันต้องงี้สิ ไม่ต้องทำอะไรเลย รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นยอนดูอะกาแล็กซี่ <laughs> ทุกคนรู้จักยอนดูไหม แต่ว่ายอนดูมันจะมีอันเดียวนะ แต่ว่าต้องผิวปากเอา ปิ้ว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 แต่อันนี้แบบเราสามารถใส่ได้สี่เล่ม แล้วไม่ต้องผิวปากด้วย เป็นไง อันนี้ถือว่าขั้นบรรลุเลยนะ ไม่ต้องใช้อะไรเลยแค่ปล่อยไปหันหลังก็ได้เนี่ย ไม่ต้องมองก็ได้ แค่คลิกไปแล้วหันหลังนะโคตรเซียน ผมมีเจ็ดสิบหกเหรียญแล้วเนี่ยแสดงว่าผมสุ่มได้อีกอันใช่ไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปสุ่มเพิ่มก่อน สุ่มเพิ่มก่อนละกัน เอาอ๋อ ถ้าเราวิ่งออกมาไกลเกินนี่ดาบมันก็จะตามเรามาอะไรเงี้ย เฮ้ย อ่า นั่นแหละที่ต้องการ อันนี้เป็นดาบแบบที่ผมใช้นะครับ เออ โอ้โห มีสามเล่มแล้วครับทุกคน สามเล่มแล้ว ตรงนี้ดิ เอ่อ มันใช้ประมาณหกสิบบาทใช่ไหมโอเค งั้นผมจะทำการไปสุ่มอีกอันนี้ครับผม <laughs> เอาให้มันครบสี่ให้มันครบสี่เล่มคือนี่คือพื้นฐานต้องมีสี่เล่มก่อน เพราะว่าขีดจำกัดเรามันใช้ได้สี่เล่ม แล้วก็เอามาให้ครบสี่เล่ม ก็ส่งภารกิจไปเลย Open สาม stone ฮะกูเปิดไปแล้วสามรอบภารกิจเพิ่งมาอะไรวะเนี่ยภารกิจมันเพิ่งมาครับทั้งๆที่ผมทำไปแล้วเอาไม่เป็นไรตอนนี้เราครบสี่เล่มแล้วก็ง่ายครับก็ดีถ้ามันให้เราสุ่มอีกสามรอบเราก็จะสุ่มเผื่อว่าจะได้ดาบที่ระดับสูงขึ้นนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีแล้วแหละระดับสูงขึ้นอะไรกัน มันน่าจะมีแค่สองเล่มนี้เนี่ยแหละเปิดหินเพื่อให้ได้รับดาบมานะครับคือเกมเนี่ยมันได้บรรยากาศจีนๆนะดูทรงแล้วมันแบบราชวงศ์ถังอะไรเงี้ยมีรูปปั้นโอ้นี่ผมได้ผมได้เงินมาสองร้อยเก้าสิบแล้วครับทุกคน สุดยอด อันเนี้ยไหนตียากกว่ากันวะเนี่ยก็น่าจะเป็นอันนี้นะอันนี้ตียากตีแทบไม่เข้าครับทองครับรูปปั้นทองเดี๋ยวผมขอทำงานเปิดอันนี้สามรอบก่อน เฮ้ยเฮ้ยของดีว้าวสุดยอดไปเลยสีม่วง rare ของ rare ของ rare อันนี้คือถ้าถ้าเราเปิดครบห้าร้อยมันจะการันตี Legendary ด้วยนะครับเฮ้ยเจ๋งนะ มีการันตี Legendary เราก็อุ่นใจแล้วแค่นั้นแหละต่อไปผมก็จะมารับภารกิจผมเปิดครบสามรอบแล้วจานต่อไปให้ทำอะไรอ๋อมันให้ทำลายไอ้โกรโกรนี่ของดีเห็นไหม นี่ของดีเราต้องทำลายไอ้สีทองนะครับจำนวนห้าอันซึ่งคือมันก็ใช้เวลานานนะ จำนวนห้าอันแต่มันก็ถามว่ามันทำได้มันก็ทำได้อยู่อันนี้คืออะไร skill เหรอไอ้ตายเนี่ยบ้าไปแล้วนี่คือ skill เหรอเนี่ยนี่ผมสามารถที่จะเรียนรู้ skill ได้เหรอเนี่ยเฮ้ยบ้าไปแล้วแต่ผมกดใส่ไม่ได้อะแสดงว่าผมยังไม่มีผมต้องมีก่อนอาการที่เราจะมี skill ได้เนี่ยผมต้องทำผมว่ามันต้องมีที่สุ่ม skill เนี่ยเลยหรือว่าจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ที่สุ่ม skill มีด้วยเหรอวะและอันนี้คืออะไรบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเหมือนว่าทำให้เราเพิ่มระดับจาก newbie เป็น newbie สองอ่า จะเพิ่มความแรงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเลือดไปที่ สามสิบเค ว้าวแต่ว่าต้องใช้ หกพัน หยินหยางแต่ตอนนี้ผมมี หกสิบ มันใช้ หกพัน ผมมี หกสิบ โอ้โห แล้วเรามาดูอย่างอื่นกันนะครับเมนู มีอะไรบ้างอ๋ออันนี้คือ achievement ในการปลดล็อกนะครับที่จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับถ้าเราทำอะไรครบตามจำนวนเราก็เจ๋งขึ้น อ่า เอ๊ะผมอยากเรียน skill มากเลยอะทำไม สงสัยว่าจะต้องเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะสอนเรื่อง skill นะครับตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำอันดับแรกก็คือทำลายหุ่นซ้อมสีทองให้ครบห้าอันก็จัดไปครับผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากนะแค่ต้องใช้เวลา <laughs> และความอดทนเออไปแล้วหนึ่งตีอันนี้ดีกว่าเออหูยจุดจุด เนี่ยเป็นไง แต่ว่าอันนี้คือขั้นเซียนแล้วไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ก็ได้แบบอย่างนี้ก็ได้อะอย่างนี้แบบเฉยๆอะ สุดจัด ดาบมันเคลียร์ให้เองครับอันสุดท้ายละมา ทำไมไอ้ตัวนั้นมันไม่ไปด่านต่อไปสักทีทั้งๆที่ใช้เงินแค่ห้าพันก็ไปได้แล้วเนี่ยแต่มันไม่ไป ทำไมนายถึงไม่ยอมไปด่านต่อไป เฮ้ยมันใช้ skill How to find skill How to find skill ถามก่อนทำไมมันใช้ skill ได้อ้าวเอาไม่ตอบวิ่งหนีด้วยโอเค เขาอาจจะคิดว่าเสียเวลาพิมพ์หรือเปล่าภารกิจผมเสร็จแล้วครับจัดไป โว้ สองร้อย Spirit Stone มันให้ผมเอ่อ มันให้ผมทำอะไรเนี่ยผสมอาวุธเหรอ ผสมอาวุธ ผสมอาวุธอันนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่มันให้ผมแบบอัปเกรดอาวุธนั่นเองโดยการกดอันนี้แล้วก็อัปเกรดเข้าไป อ๋อเฮ้ยเจ๋งดีถ้าอย่างนี้ก็ เราสามารถสุ่มอาวุธมากมายเพื่อเอามาผสมกันได้อะไรอย่างนี้ดิใช่ปะเฮ้ยงั้นก็โอเคเลยครับงั้นผมขอสุ่มก่อนละกัน เฮ้ยโอ้โหสีม่วงมาแล้ว โอเคผมว่าอย่างต่ำๆเราต้องสี่อันที่เราจะใช้ต้องเป็นสีม่วงใช้สีม่วงสี่อันนะครับ อะไรที่มันเกลือๆเราเอาไปผสมให้หมดเลย เอาไปย่อยทิ้งอ่ะเพื่ออัปเกรด เฮ้ยอะไรเนี่ย hammer ไม่เคยเห็นนะเนี่ย ice hammer โอ้โหสีฟ้าก็ยังดีครับเอ้ยได้ต่อเนื่องเลยอ้าวโอ้ยอย่างนี้ผมใช้ผมมีม่วงสีม่วงสองสีฟ้าสองผมว่าโอเคแล้วนะเออถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมโอเคแล้วผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เราก็จะเปิดใช้เลยนะครับนี่เป็นไงโอ้สุดยอดอันไหนที่ผมอัปเกรดไปแล้วน่าจะอันนี้นะเราก็ทำการย่อยไปเลยย่อยอันที่เราไม่ใช้นะครับก็คือสีเขียว เฮ้ยขึ้นเวลสองเลยเนี่ยบวกสองร้อยยี่สิบคืออะไร ต่างกันยังไงเนี่ยก็เพิ่มมาแค่สาม damage เองเดี๋ยวผมขอรับภารกิจก่อนแล้วกันเพราะว่าภารกิจผมเสร็จแล้วอ่าพอดีเลยให้ทำลายให้ทำลาย diamond นะครับก็น่าจะอันนี้แหละทำลาย diamond เหรอ เจ็ดพัน โอ้ บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย <laughs> เจริญละระหว่างทำลาย diamond ผมก็สุ่มเล่นๆรอแล้วกัน เพื่อจะได้ legendary กับเขาบ้าง แต่ว่าไม่ต้อง legendary ก็ได้ขอแค่สีม่วงทั้งสี่เล่มผมก็โอเคแล้ว เฮ้ยเอา skill ไฟเอา skill มัน drop อย่างนี้เลยเหรออ้าวเรียบร้อยครับเหมือนว่าผมจะมี skill ไฟแล้วนะฮะไหนลองใช้ดูดิ เฮ้ยเหมือนมันมันจะปล่อยอัตโนมัตินะแบบว่าปล่อยออกจากตัวเราใส่หุ่นที่เราโจมตีนะครับสุ่มต่อเลยละกัน เออพอโหลดครบแล้วมันก็ปล่อยให้เองนะ อย่างนี้ก็โอเคนะครับอย่างนี้เนี่ยไหนลองลองดูกันมัน เออแจ๋วมันต้องงี้สิเฮ้ยแต่ว่า skill เราสามารถมีได้สาม skill นะครับถ้าอยากได้สี่ skill ก็ต้องเติม game pass โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ก็แจ๋วดีสามารถอัปเกรดได้ไหมเนี่ยมันมีเลเวลหนึ่งทับหกแสดงว่ามันจะต้องอัปเกรดได้แน่นอน ผมไม่รู้วิธีอัปเกรดนะครับ แต่ได้มาหนึ่ง skill ก็โอเคแล้ว คือ skill เนี่ยมันจะ drop จากพวกหุ่นไม้นี่แหละนะครับ rate การ drop ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าดูจากตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้บอกนะ ไม่มีบอกครับ สงสัยว่าจะต้องหาไอ้ skill แบบนี้เพิ่มที่มันเหมือนกันเนี่ยแล้วเอามาผสมกันเพื่อให้มันขึ้นเลเวล หรือไม่ก็อาจจะใช้ม้วนคัมภีร์ชนิดอื่นในการอัพ หรืออาจจะใช้เป็นหยินหยางก็ได้ ตอนนี้ผมมีหยินหยางร้อยสามสิบแล้ว การที่เราจะอัพขั้นต่อไปเนี่ยมันใช้หยินหยางเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยเอ่อมันใช้ หกพัน นะครับ มันใช้ หกพัน ซึ่งอันนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ พี ในการอัปเกรดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ก็เหมือนว่าเป็น อี เอ็กซ์ พี คือเราก็ต้องเก็บเลเวลเพื่อให้ถึงขั้นนี้ด้วยถึงจะได้ เนี่ย เพราะว่ามันมีขั้นอยู่ นี่คือค่าประสบการณ์ของตัวละครเรานะครับ เหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ขึ้นยากนะครับ ขึ้นยาก ผมไปตีสีทองแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าตีสีทองมันง่ายกว่า ถ้าจะไปด่านต่อไปนะ ผมจะต้องใช้เงิน ห้าพัน เพื่อไปปลดล็อกประตูนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเงิน ห้าพัน ในตอนนี้เหรอ ยากมาก ยากไม่ใช่ยากมากธรรมดา ยากมากที่สุดเลย ก็เหมือนว่าเราจะทำภารกิจทำลายเสร็จหมดแล้วภารกิจที่สี่นะครับ ต่อไปก็ภารกิจที่ห้า ภารกิจสุดท้ายให้เราทำอะไร ถึงเวลาที่นายจะไปด่านต่อไปแล้ว ภารกิจมันเสร็จสิ้นหมดแล้ว เอ้ยนี่มันหกทับหกแล้วเนี่ย ให้ตายสิ อะไรกัน อันนี้คืออะไร group reward ฮะ ถ้าเราเข้ากลุ่มเราจะได้ของพวกนี้เหรอเนี่ย อ้าว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอไปเข้ากลุ่มก่อน อ่า เข้ากลุ่ม Dragon Studio เรียบร้อยนะครับ ไหนดูซิ หลังจากเข้ากลุ่มแล้วเราจะได้อะไรบ้าง อ๋อ เราได้โลโก้แฟนอยู่ข้างบนด้วย แล้วก็นี่ รับเรียบร้อย ได้อะไรมาไม่รู้ เป็น item หนังสือ Spell Drop Boost ก็คืออะไรเนี่ย สามารถใช้แล้วก็คูณได้ อ๋อ คูณสอง ยี่สิบ นาที แล้วก็มีเอ่อ Spell Drop ก็คือน่าจะเป็นการ drop ม้วนคัมภีร์เพื่อนำมาอัปเกรดแน่เลย หรือไม่ก็อาจจะเป็น drop skill เลยอะอะไรเงี้ย อ๋อ อันนี้ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ สมมุติว่าเรารับไปแล้วเนี่ย ก็จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ Spirit Stone นะครับผม ประมาณนี้ นี่ Weapon Pack Slot บวก ยี่สิบห้า Weapon Pack Slot ก็คือเราจะต้องทำการ อ๋อ ต้อง ต้องทำการเก็บ ต้องทำการสุ่มอาวุธทุกอย่างในด่านนี้ให้ได้ มันจะบวก ยี่สิบห้า ช่อง ส่วนนี้นี่น่าจะเป็นอาวุธนะครับ เอาใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ใส่ได้ตั้งแต่ Legendary ไทชิ โอ้โห สุดยอด นี่มันผู้กัน นี่กูกลายเป็นยอนดูแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับ กลายเป็นยอนดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อาวุธนี้โคตรโหด แต่ damage แค่ สามสิบห้า แต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยผมอัปเกรดมาจนเลเวลสี่มันก็ damage สามสิบสอง มันก็ มันก็แบบใกล้เคียงกันอะใกล้เคียงกันมากนะครับ จริงๆแล้วผมว่า อืม ถ้าอัปเกรด ถ้าอัปเกรดดีๆ มันก็สามารถขึ้นมาระดับเท่าเทียมกันได้กับ Legendary นะ อัปเกรดให้ขึ้นขั้นสามให้ได้ เนี่ย แค่ขั้นสามก็พอละ ไม่ต้องไปขั้นสูง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เอาละ ผมว่าผมจะเก็บ ห้าพัน เพื่อไปด่านต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมขอเก็บเหรียญอัญมณีให้ครบ ห้าพัน ก่อนแล้วกัน ผมไม่อยู่แล้วที่นี่ ผมรู้สึกว่าด่านต่อไปมันจะมีสัตว์เลี้ยงให้เราด้วยนะครับ ก็น่าจะดี เออ เดี๋ยวนะมันมีโค้ดไหมเนี่ย ผมว่าเกมนี้มันน่าจะมีโค้ดนะเราลองเติมโค้ดดูไหมเออนี่ไงเดี๋ยวผมขอดูโค้ดก่อนละกัน โอ้โหมีโค้ดเต็มเลยแต่ผมจะใช้โค้ดนี้ก่อนละกัน อ๋ออันนี้คือโค้ดหมดอายุนะครับก็โค้ดที่ใช้ได้ก็น่าจะเหลือไม่เยอะอ่ะลองใช้อันนี้ดู อันนี้ก็หมดแสดงว่าใช้ได้เฉพาะอันใหม่ๆเท่านั้นเหรออันนี้ละกัน bug fix bug fix ก็หมดไปแล้วนะครับแสดงว่าเหลือแค่สี่โค้ดงั้นใช้ตัวที่สี่ล่าสุดเอาได้แล้วครับได้แล้วได้อะไรมาเนี่ยอ๋อมันจะได้เป็น item นะครับเพื่อให้กดใช้อะไรเงี้ย อันนี้โค้ดหมดเอ๊ะแปลกมากเลยอันนี้โค้ดใหม่นะเนี่ยทำไมหมดแล้วอะเออเนี่ยได้ละเป็นหยิน boost นะครับผมโอเค คือมันดีมากเลยคือเราใช้โค้ดได้เรื่อยๆเราอยากใช้เมื่อไหร่เราค่อยมาเปิดใช้เอาอ่ามันมี damage boost ด้วยนะครับผม สุดยอด damage boost ก็จะทำให้ damage เราแรงขึ้นโค้ด welcome ใช้ได้โอ้ใช้ได้หลายโค้ดอยู่เหมือนกันนะ welcome life พันห้า life ห้าพันเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว ผมว่าโค้ดที่ใช้ก็น่าจะมีแค่นี้ world หกนี่คือแสดงว่าถ้ามีโค้ด world หกแสดงว่าด่านปัจจุบันมีแค่หกด่านนะครับโอเคมี luck boost ด้วยผมว่าตอนนี้ที่ผมควรใช้เลยก็คือ Spirit Stone Boost นะครับอันนี้คือในส่วนนี้มีห้าอันผมจะใช้ Spirit Stone แล้วก็เพิ่ม boost damage แล้วกันอ่าประมาณนี้นะ จัดไปยี่สิบนาทีเหรอเนี่ยโอ้โหแจ๋ว มาเลยเออบัต boost damage เฉพาะ skill หรือว่า boost ดาบให้ด้วยเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่นายก็มี skill เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ โอ้ได้ทีละสามร้อยสี่ร้อย ห้าร้อยอ๋อไม่ใช่ทีละสี่ร้อยห้าร้อยมันเพิ่มมาเรื่อยๆ เอ้ยเอา skill ใหม่เฮ้ยสุดยอดเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมมี skill ใหม่แล้วนะครับมี skill ใหม่แล้วผมต้องวิ่งมาเก็บด้วยเหรอเนี่ย ว้าวมีสอง skill นี่มันช่างดีเหลือเกิน ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะ สอง skill ก็มันก็ได้ตังค์ไม่เท่าไหร่นะสำหรับสีทองนะถ้าอยากได้เยอะๆจะต้องตีเพชรแต่ว่าตอนนี้ผมครบแล้วนี่หว่า ครบแล้วครบแล้วไปด่าต่อไปเลยดีกว่า มันถึงเวลาที่ต้องปรับเปลี่ยนครับ เราอย่ามัวเสียเวลาเพราะตอนนี้เราใช้คูณอยู่ตอนนี้เหลือสิบแปดนาทีแล้วต้องรีบไป yes มาโลกใหม่นะตอนนี้